ตอนนี้ก็อยู่ที่แมคโครนะครับกำลังมาเลือกซื้อของทำหมูกระทะกินที่เขาค้อตอนเย็นนะครับนี่ครับตอนนี้ซื้อของ เสร็จเรียบร้อยนี่ค่ะ กับคันนี้หนึ่งคันหนึ่ง
Tomorrow.
ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่นะครับตีสี่ครึ่งนะครับเรากำลังจะขนของขึ้นรถนะครับ ซึ่งตอนแรกนับว่าประมาณตีสี่จะออกแต่ตอนนี้ตีสี่ครึ่งแล้วจ้ะเกะกูด แบบรีบไม่ไหวค่ะ
แค่กูวิสัยแค่กูวิสัยแค่กูวิสัย
ตอนนี้นะครับก็กำลังเดินทางเข้าที่ชุมแพนะครับ โดยวันนี้นะครับก็มากับเพื่อนรวมอุ่นด้วยนะครับก็จะเป็นห้าคนนะครับก็จะมีโชเฟอร์ของเราก็คือคิมนะครับ จูน ที่เป็นรอนแบบทาซานไม่ไหว <laughs> แล้วก็เพื่อนต่ายนะครับ แล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับเพื่อนชื่ออะไรเอ่ย โอเคตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่เพชรบูรณ์เราจะไปดูอีกทีว่าเราจะไปที่ไหนเพราะว่าแผนมันเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเนาะเราจะพาไปดูเพื่อน
เราขึ้นเขาน้ำหนักแล้ว แต่ว่า ไฟเหลืองแล้ว อีกบ่ต่ำกว่า เจ็ดสิบแปดสิบโล กว่าจะถึงปั๊ม ความหวังคือรถเก๋งข้างหน้า อย่าฟาวทีมจำเด้อ
แต่ละคนจะแบบ ตอนเช้าแบบหัวเราะหนักมาก ตอนนี้แบบ ใจแป้ว
กูบ่กล้าเอื้อยแล้วตอนนี้ คลื่นก็บ่มี สิติดต่อเจ้าหน้าที่แนวใด เป็นไร ใจดีสู้เสือ
ตอนนี้มาจอดอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับมาให้เจ้าหน้าที่ช่วย เพราะว่า ไฟเหลืองบ่ไหวแล้ว
มันไกลใกล้ๆแหละไปแป๊บเดียว
เดี๋ยวน้องจะเอาน้ำมันมาให้อีกนะครับเพราะว่า ถังหนึ่งได้ลิตรหนึ่งแล้วก็ร้อยหนึ่ง กลับสู่วงเวียนหกปีที่แล้วคือการเติมปั๊ม ลิตรละ หนึ่งร้อยบาท ถ้าเติมอยู่บ้านก็
คนตื่นมา
ลิตรละแสน สบายใจแล้วตอนนี้ เพราะว่าเสียเงิน ปกติถ้าเติมที่ปกติก็จะลิตรละยี่สิบกว่าบาทเนาะแต่ว่าอันนี้มันอยู่ไกลปั๊มแล้วก็มันหลายอย่างด้วยมันก็ลิตรละร้อยเป็นเป็นธรรมดา
มึงถ้าไม่ใช้เงิน
เนาะถ้า ถ้าไม่พร้อมก็ต้องใช้เงินแก้ปัญหานะครับอันนี้คือกรณีตัวอย่างสำหรับคนที่เดินทางเที่ยวไม่ใช่แค่แบบ เขาค้อหรือแบบเป็นที่อื่นก็เป็นเหมือนกัน ถ้าใครจะไปไหนก็เติมน้ำมันไว้ก่อนจะเดินทางจะดีที่สุดนะครับ เกิดอุบัติเหตุเพราะว่าหาปั๊มคาเทคเพราะว่าได้ใบส่วนลดไง เก่งไง ตอนนี้ก็อยู่จุดชมวิวนะครับเดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังว่าเป็นยังไง ไม่รู้ว่ามันจะย้อนแสงไหมแต่ว่ามันสวยมากนะ
มันสวย
ดูดิ เดี๋ยวให้ดูรอบๆ เริ่มเริ่มเริ่ม พุ่ง อ่า มันอยู่แบบ มันอยู่เกาหลีเลยตอนเนี้ย ตอนนี้ถึงที่หน้าคาเฟ่ซีดานะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่า ตอนนี้ก็นั่งอยู่ซีดาคาเฟ่นะครับ คนก็จะเยอะๆกัน บรรยากาศดีมากเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศเอ่อจุดนั่งชมวิวให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง นี่ จุดชมวิวนะครับ ถ้าเข้าถ้าออกเป็นเลนเดียว สวนกันไม่ไหว
A few moments later.
ตอนนี้ออกจาก คาเฟ่ ซีดาแล้วนะครับตอนนี้ก็เราจะไปที่น้ำตกสีดินนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่น้ำตกสีดินนะครับ สิ่งที่ภาวนาก็เป็นจริง คืออยากให้ฝนตกนะคะเพราะว่า หมอกจะได้แบบว่าชุ่ม
พรุ่งนี้เช้าเตรียมตัว
ๆเออ สวยมาก ถ้ามีหมอกคือสิบ
ข้างหลังไม่มีรถชะลอให้แบบยั่วๆ
โอ้โห น้ำตกแล้วน้ำตกสี
มึงมันมีน้ำตกอีกอันหนึ่งทางเราเข้ามา
โอ
อะไรนะ
้
ทานอะไรสู้ใจโอ้กูขึ้นมาดนตรีแถวบ้าน
หากยังบ่พร้อม
ตอนนี้กำลังจะไปที่กังหันลมเขาค้อนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่เอ่อกังหันลมเขาค้อแล้วนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นไหนวะ ตรงนู้นเป็นกังหันลม แล้วก็จุดตรงนี้จะเป็นที่จอดรถนะครับ รวมถึงฝั่งตรงข้ามตรงนู้นเนาะ แล้วก็จะเป็นข้างหลังเนี่ยจะเป็นเอ่อสวนดอกไม้นะครับ ก็จะเป็นที่ถ่ายรูปนะครับ จะมีชิงช้า เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงนั้นอีกที เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูณจุดตรงนั้นอีกที่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ตอนนี้เหมือนแบบว่า ฝนแบบว่าลินลินนิดนึง แต่มันครึ้มๆมาแล้วเห็นไหม เก๋กู <laughs> น่าจะไม่ได้ถ่ายแล้วกู สวยมาก นี่ ขอสำรวจชุดกระเป๋า ใดๆนะครับ แล้วก็ ร้านขายอาหาร นะครับ อยู่ตรงนู้นนี่เข้ามาที่ข้างในนะครับ นี่ ส่วนนั้นจะเป็นวิวนะครับ ตรงนั้นจะเป็นแดดอยู่เลย ตรงนี้ครึ้ม
ตายมากเลย
ตกไม่ไหว มึงฝนมาอันนี้นะ มึงฝนมาอันนี้นะ มึงฝนมาอันนี้นะ
A few moments later.
ฝนตกแรงมาก โดนฝน ฝนเปียกเนี่ย มันหลบไม่อยู่อ่ะ
มึงแรง
ฝนแบบว่าลินลินนิดนึงลินนิดนึงลินนิดนึง ลินนิดนึง ฝนตกแบบว่าโอ้ แต่ตรงนู้นก็คือเป็นแดดอยู่นะ
A few moments later.
ตอนนี้ก็อยู่ที่เอ่อ
ยังนี่นอนหลับจากม่วงหมูเงิน
ครัวหยกมณีลินนะครับ มาเป็นเอ่อ ขนมจีนเจ็ดสีแล้วก็จะมีอาหารใดๆ
ขนมจีนเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง
หนังช่องเจ็ดปะ นี่คือการจัดฉากนะคะ จัดฉากไม่ไหว นี่ อันนี้คือน้ำยา อะไรครับคุณต่าย
ไม่รู้ไม่รู้
<laughs> อันนี้คือ อันนี้ก็ไม่รู้ค่ะ นี่จะเป็นกะทิเนาะ เออ นี่น้ำยาปูค่ะ เนื้อปูแน่นมาก น้ำยา น้ำยาอะไรไม่รู้ เหมือนจะเป็นน้ำ น้ำยาหวาน อันนี้ไม่รู้ อันนี้น้ำ อันนี้น่าจะเป็นน้ำ น้ำเงี้ยว ไก่ตุ๋นนี่ยัง เว้ย ว่าไป จะมีไข่แล้ว อันนี้ก็คือสั่ง ห้าฟองห้าคน แล้วก็จะมี เอ่อ อันนี้เป็นจาน จาน จานแต่ละคน จานละเท่าไหร่นะ จานเท่าไหร่ จานละสี่สิบบาทเนาะ อืม จานละหกก้อน ขนมจีนเจ็ดสี อืม จานละหกก้อน ขนมจีนเจ็ดสี อืม จานละหกก้อน แล้วก็จะมีผักอีก อีกหนึ่ง ผักอีกหนึ่งจานเนาะ แต่ว่าขอเพิ่มได้ นี่ อันนี้คือขอเพิ่มมาแล้ว เพิ่มก็คือเยอะกว่าเดิม เนาะ ใช่ น้ำก็จะมีสวิตแบบอยู่ตรงนู้นนะคะ โอเค อ่าเริ่มนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงได้เลย
เลย
มีแต่หนวด มีมีแค่ตีนไก่
ตอนนี้นะคะ หลังจากที่หมดสภาพไปนะคะ ก็หมดเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็ถึงที่พักแล้วนะครับ ฟูฟินเขาค้อนะครับ นี่ ที่พักคือดีมาก ก็จะเป็นเต็นท์นะครับ ก็จะมีโซนที่มีหลังคา แล้วก็ไม่มีหลังคาที่ต้อง มองวิวไปตรงนู้นอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นชมบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูภายในเต็นท์อีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศตรง ที่นั่งเล่นโซนตรงนี้ให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ คือด้านหลังนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขนกระเป๋าเข้า ที่พักนะครับ ชึบชึบชึบ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในว่าเป็นยังไงบ้าง เตียงนะครับ แล้วก็โต๊ะ พัดลม ถังขยะ เสื่อ พรมนะครับ คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่ก็คืออยู่ในที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ภายในเต็นท์ที่พักนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โซนที่อยู่นั่นก็คือโซน โซน A นะครับ ก็จะมีหลังคาข้างบนด้วย แต่ว่าข้างล่างก็จะเป็นโซน B ที่ไม่มีหลังคานะครับ แต่ว่าเขาจะแนะนำว่าช่วงฝนเนี่ยก็จะให้ นอนตรงช่วงที่มีหลังคา มันก็จะว่า มันจะกันฝน ส่วน service ก็จะมีนี่เป็นถังขยะ เป็นเสื่อ ส่วนน้ำอะไรที่พกมาเองก็จะมีพัดลม ปลั๊กไฟ แล้วก็ทิชชู่ น้ำ ก็จะมีสองนะครับ แต่ว่าอันนี้สั่งเพิ่มก็จะเป็น เป็นสี่นะครับ แล้วก็จะมีสบู่ อะไรนะ ยาสระผม แล้วก็ปลั๊กไฟ จะมีผ้าห่มนะครับ แล้วก็ หมอนสองใบนะครับ แล้วก็ตอนกลางคืนก็จะมีเปิดไฟอันนี้ด้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูตอนกลางคืนอีกทีนึง แล้วก็จะ มีนี่ ส่วนหมูกระทะก็จะเป็นชุดละสามร้อยเก้าสิบบาท แต่ว่าถ้าเตรียมของมาด้วย เตรียมผัก เตรียมหมู เตรียมอะไรมาด้วยก็จะตกอยู่ที่เช่าเตา เช่าอุปกรณ์อะไรเงี้ย ก็จะตกอยู่ที่หกสิบบาทนะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะให้เพื่อนๆดูอีกที อันนี้คือบรรยากาศ เอ่อ ทางปลายเท้านะครับ หรือว่าตรงประตู ตอนนี้ก็ กำลังจะ หมูกระทะจ้า ตอนนี้ก็คือไฟแรงมาก หมูจะสุกแต่ว่าน้ำจิ้มยังไม่ได้กินค่ะ
เดียม
ว้าว
ได้ไหมควันแบบควันแบบเลิศไม่มัน
ที่สุด
ทำไมว่าใส่กล่องเลย
ที่สุด
อืมมันมัน
ที่สุด อืม
คือแบบได้ มากมาก
หกโมงนะครับ รอพระอาทิตย์ตกนะครับว่า มันจะเป็น แต่ตอนนี้คือสวยมาก แล้วก็ตอนนี้เราอยู่กับไกด์นำเที่ยวหนึ่งท่านนะครับ ก็คือกะเหรี่ยงเพชรบูรณ์
แกงกูมาก จากก็ได้ถาม
ตอนนี้นะครับ หลังจากที่กินหมูกระทะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่พระอาทิตย์กำลังตก
เล่าคุณสิ
สวยมากกับวิวเขา แล้วก็บรรยากาศของเอ่อวิวเขากับ ที่พัก เอ่อภูฟินนะครับ ผมพูดหน่อย โอเค เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศอีกทีนะครับ
A few moments later.
ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> แต่ว่าลืมถ่ายให้ทุกคนดูว่าในห้องน้ำรวมของแยกชายหญิงเนี่ยเป็นยังไง นี่ตัวนี้เป็นข้างหน้าห้องน้ำชายนะครับ ก็จะมีป้ายแยกชายหญิงชัดเจน แล้วก็จะมีรองเท้าให้เปลี่ยนนะครับ เผื่อบางคนบอกว่าไม่สะดวกเนาะ นะครับ ห้องน้ำนะครับเราก็จะมา ห้องน้ำจะเป็นน้ำอุ่นนะครับ ก็จะมีที่ห้อย นี่ นะครับ ห้องน้ำก็จะมีอยู่ ห้องอาบน้ำก็จะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม ห้องนะครับ แล้วก็จะมี ห้องเป็นห้องส้วมเนาะ อีกสามห้อง นะครับ ห้องน้ำก็สะอาดใช้ได้เลย นี่ก็เป็นตอนกลางคืนนะครับ นี่คือที่นอนในเต็นท์นะครับ ตอนค่ำนะครับ ก็จะรกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าย้ายเข้ามาตั้งแต่ช่วงเย็นๆแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้เลย สวยกว้างนะครับ ไม่แคบเลย วันนี้นะครับอุ่นก็ต้องขอตัวทุกคนเนี่ย ลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะพาทุกคนไปดูหมอกนะครับ ที่ไปรษณีย์เขาค้อนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
Tomorrow.
ตอนนี้นะครับทุกคน ตอนนี้ก็คือ เวลาประมาณตีห้า สิบห้านะครับ ก็ตื่นมาล้างหน้าก็จะ หมอกเยอะมาก เดี๋ยวตอนนี้จะไปล้างหน้าแล้วก็แปรงฟันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะพาไปจุดชมวิวนะครับ หัวฟูไม่ไหว เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนู้นอีกทีนึง เป็น ด้านหลังนะครับ ด้านหลังที่พักนะครับ จะเป็นวิวแบบกว้างมากนะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูที่ไปรษณีย์อีกทีนึง โอ้สวยมาก สวยมาก ทุกคนตอนนี้เดี๋ยวคุณจะพาทุกคนมาดู วิวบริเวณที่เป็นหลังที่พักนะครับทุกคนดูหมอกข้างหลังดิ สวยมาก <laughs> ตอนนี้เพื่อนสาวตื่นแล้ว เพื่อนสาวตื่นแล้วนะครับ หนาวมากเมื่อคืน
สวย โอ้ยผมย้อน
คิมตื่นแล้วแต่ว่าไม่รู้ขวัญตื่นไหม
หน้าซีดหน้าซีดหน้าซีดแล้วก็ผมอะไรก็ไม่รู้
บนน่ะก็คือหมอกนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ท้องฟ้านะ หมอก เนี่ยปกติมันจะเห็นเป็นเอ่อมันจะเห็นเป็นภูเขา เนี่ยอย่างเห็นตรงนั้นน่ะเห็นไหม เนี่ย <laughs> คือหมอกบนภูเขา อันนี้คือหมอก อยากเอาแบบวิวที่นี่ไปไว้ที่บ้านจ้ะ ทุกคนตอนนี้ก็คือเช้าแล้วนะครับประมาณ เกือบจะเจ็ดโมงแล้วประมาณหกโมงห้าสิบห้า นี่ครับทุกคนพระอาทิตย์กำลังขึ้น หมอกหนานุ่มไม่ไหว เห็นไหมเอ่ย ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปที่จุดชมวิวไปรษณีย์เขาค้อนะครับ เย็นมาก
ทางผ่านกระจก
ก็คือ <laughs> กระจกเป็นฝ้าเพราะว่าอากาศเย็น
พาใส่ในกระเป๋าเดินทางออกไปด้วยใจเทา
ตอนนี้นะครับก็ถึงที่ไปรษณีย์เขาค้อแล้วนะครับอยู่ด้านบน แล้วด้านหลังไปรษณีย์ก็จะเป็น วิวนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูที่จุดชมวิวนะครับว่าหมอกอยู่ในภูเขาบนภูเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เจอเนี่ย นี่นะครับ ก็คือบรรยากาศวิวด้านหลังไปรษณีย์ ถ้ามาเช้าก็จะแบบว่า เห็นหมอกหนากว่านี้นะครับ
A few moments later.
ก็จะเป็นเอ่อบริเวณอาหารเช้านะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนมาดู นี่เป็นข้าวต้ม ครับแล้วนี่ก็จะเป็นเครื่องปรุงกระเทียมเจียวนะส่วนน้ำก็จะเป็น โอวัลตินกาแฟแล้วก็จะมีขนมปังกับนมให้เนาะรวมถึงแยมสตรอเบอรี่ ก็จะเป็นน้ำส้มแล้วก็น้ำเปล่านี่ก็จะเป็นที่ปิ้งขนมปังปิ้งไปแล้วนะสองอันแล้วก็จะมีน้ำร้อน เนาะ
อ๋อเราซื้อขนมปัง
อะไร
กินโจ๊กแล้วก็กินขนมปัง
โอเคพอ ว้าว เก๋กูด นี่นะครับเป็นอาหารเช้าของเรา น้ำส้มน้ำเปล่ากาแฟนะครับแต่ว่าผสมโอวัลตินด้วยแล้วก็ขนมปังปิ้งแล้วก็ข้าวต้ม นี่ ตอนนี้ก็คือทานหมดแล้ว ทุกคนก็ เริ่มอิ่มแล้ว ตอนนี้นะครับเราก็เก็บของจากภูฟินเขาค้อเรียบร้อยแล้วนะครับยังไงคลิปนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงไปเจอกันในคลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ โอเค บ๊ายบาย